วันนี้เราจะมาพิชิตดอยขุนตานฝากติดตามกันด้วยนะคะ พวกเราได้ซื้อตั๋วรถไฟช่วงเวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ เพราะว่ารถไฟเดินทางสะดวกกว่าเส้นทางอื่น และได้ขึ้นรถไฟเป็นชั้นประหยัด ภายในรถไฟมีคนเยอะมากเลยต้องนั่งเบียดกันจนตลอดทางค่ะ ภายในรถไฟก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารและเครื่องดื่มอยู่เรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็นั่งชมบรรยากาศและวิวธรรมชาติไปตลอดทาง
อุโมงค์ขุนตานเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดสิบ เมตร สร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสร็จเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางพวกเราขอแวะเติมพลังกันก่อน
ยอดดอยขุนตาน เส้นทางสู่ยอดดอยขุนตานมีระยะทางประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตร จากที่ทำการอุทยาน ตลอดเส้นทางจะผ่านป่าหลากหลายประเภทและมีสถานที่น่าสนใจ เจ็ด จุด ดอยขุนตาน เป็นเส้นแบ่งเขตสองจังหวัดคือ ลำพูนและลำปาง ถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เพราะเพียงแค่ก้าวเดียวก็เที่ยวได้ถึงสองจังหวัด
อาการมันเป็นยังไงนะคะ
อยากกลับบ้านมากค่ะตอนนี้กู
เหนื่อย อยากอะไรนะคะ
อยากกลับบ้านไปนอนค่ะ
<laughs> มาได้
จะตายไปตายตรงนี้เดี๋ยวพวกมึงไปถ่ายกันเถอะ
เออ
เอาไว้ เรียกกู้ภัยด่วน ไม่ไหวแล้ว
พอตั้งหลังก็สูเขา
ส่วน
ไหวอยู่
ตกใจ เอ้ยเอาลงกลุ่มเขาดีกว่า
แต่หนัง
แต่บอก โดเรมอน นี่พอยังตะมูนกแก้วอีก
อัตราค่าเข้าอุทยานสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้ใหญ่ ยี่สิบ และสำหรับเด็กและนักศึกษาที่พกบัตรนักศึกษามา คนละ สิบ บาท ยานพาหนะ จักรยาน ไม่เสียค่าบริการ จักรยาน ยี่สิบ รถยนต์สี่ล้อ สามสิบ รถยนต์หกล้อ หนึ่งร้อย ค่าสถานที่กางเต็นท์คนละ สามสิบ บาท
เพื่อน
อยู่ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันมันกลับอ้างว้าง เหมือนว่ารอบตัวที่มันวุ่นวายกำลังค่อยๆหายไป ร้านที่ฉันเคยพาเธอไปตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีใครมีเพียงแค่ตัวฉัน กับแก้วที่มันรินบางๆมันทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่คือฉากเดิมๆที่เดิมๆวันแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้